มาขุดลักไป
สบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะทางช่องสาวบิวคนบ้านป่า
เล็กน้อยออกมาตีแบบ
สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเด้อสบายดี FC ทุกๆท่านเนาะ
กอดไปที่แล้ว
หรือว่าสิเป็นทางฝั่งลาวฝั่งไทยพ่อแม่พี่น้องชาวอีสานหรือว่าทางต่างประเทศสาวบิวขอกราบสบายดีและสวัสดีทุกๆท่านเด้อ มื้อนี้ก็มาพบกับสาวบิวคือเก่าเนาะพี่น้องทางไร่ทางนาพี่แหละเนาะมื้อนี้สาวบิวก็มีเมนูแซ่บๆเนาะ
ตรงท่านนี้นะเป็นตาเราเลย
กาสบิวก็ขอบบุญขอบคุณอายหลายๆเด้อที่ สำหรับอาหารในมื้อนี้เนาะเพิ่นก็ให้เงินสบิวมาซื้อของกินพี่น้องสบิวก็ได้ไปซื้อ เนื้อมาสู่อันสร้างเพิ่นมาเฮ็ดเวียกซอยแล้วนะพี่น้อง สู่บ่ตอกกินเนาะ มื้อนี้สบิวก็มีเมนูแซ่บๆพี่น้องอาหารเกิดอีกแล้วเนาะลาบซีนเนาะพี่น้องก็ขอบบุญขอบคุณอายหลายๆเด้อสำหรับอาหารในมื้อนี้เนาะ ก็ให้น้องมาสำใดก็ขอให้กลับไปเป็นแสนเป็นล้านพุ่นละเด้อให้อ้ายอายุมั่นขวัญยืนให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเนาะหน้าที่การงาน ก็ขอบุญขอบคุณหลายๆเนาะสบิวก็ขออวยพรให้ทุกท่านเนาะเพราะว่าเดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความฮักเนาะก็มื้อนี้ก็วันที่2แล้ว ก็ถ้าผู้ใดบ่มีคู่ก็ขอให้เจอคู่เด้อเพราะว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความฮักเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดมีคู่แล้วก็ขอให้ฮักกันไปนานๆเด้อ ก่อนสิไปสบิวก็สิพาพี่พาน้องมาอันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเนาะมื้อนี้สบิวก็ มาเฮ็ดเวียกคือเก่าเลยพี่น้อง เพราะว่าหลังจากที่เฮาก็ได้เฮ็ดท่อน้ำแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พากันได้น้ำแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็บัดนี้ก็สิพาพี่พาน้อง
ฮะ
ไปหาเฮ็ดเวียกอัน ขุดคุ้มสิปลูกอันต้นม่วงต้นอีหยังให้เนาะพี่น้องก่อนสิไปสบิวก็สิพาพี่พาน้อง
เออแล้วมันเหลืออะไร
มาลาบซีนกินก่อนเนาะ มา พี่น้องมาลาบซีนนำสบิวเลยเนาะวันนี้สบิวกับสิพาพี่พาน้องมาซอยซีนเนาะมื้อนี้สบิวสิเฮ็ดลาบซีนสู่บ่ตอกกินพี่น้อง
ต่างต๊อกคน อยากกินหลับที่จะลองมันแล้ว อันดองก็คือ
ซีนสบิวซื้อกับพี่น้องโลครึ่งเนาะ140,000แพงพี่น้อง ซีนอันขึ้นอีตะกี้โล80อันนี้โล90แหละ
แพงอะไรกับกินมือสุดท้าย มันเป็นราคา
นับหน่วงมันตัว
ออกอะไรมัน
เนาะ
มันจะปีน
มือได้ เออเป็นเลย
ว่ามันอยากมากิน มาหา
อีพอกะ
เห็นก็
อยู่สวนมักโมพุ่นเนาะพี่น้องแต่สบิวก็ได้ซื้อมักโมพี่น้อง <laughs> คิดอยากมีหน่วยบักใหญ่หนึ่งพี่น้องหน่วย20,000พุ่นเนาะเป็นเงินไทยก็ประมาณ70-80
ว่าเขากินก้อยกุ้ง
บาทนี่แหละพี่น้อง
เขากินครับ เป็นบ่เลข
ได้รู้แล้ว6,000
ตอนนี้เฮาก็ได้ซอยซีนก็แล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็ได้จะสำนี่แหละเนาะแล้วก็ ซีน100 400กว่าบาทพี่น้อง วันนี้สบิวก็สิซอยเครื่องในใส่เนาะเพราะว่าเครื่องในสบิวก็ต้มลวกน้ำร้อนเลย บ่ตอกเพิ่นอัน ปิ้งซีนพี่น้องปิ้งซีนมาให้ลูกเพิ่น
อ๋อ น้ำตาลใหญ่แท้
อีพ่อเราไปอูดนูแล้วยังบ่ขึ้นมาอยู่เนาะ
หนูกินลูกหนูคนเป็น
อืม
ตามป่าแฟนที่
<laughs>
นุ่ง จะนอนเผาได้ปะ
เดี๋ยวเราลงไปนอนเราจะลงไปนอนเผาแล้วบัด มากระต่ายทำพี่น้องมาเอบหรือมาบีตายค่ะ มันเจ็บท้องจะมันกินอย่าง หลังจากที่สบิวกาซอยซีนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องกาได้หลายเลยเนาะผู้ บัดนี้สบิวก็สิลงมือลาบแล้วเนาะพี่น้อง ใส่มะนาวก่อนเนาะ แน่ไก่คัน ใส่มะเขือก่อน เอาเพชรบ่ตอก
มากันเลย อะไร ทำไมโอ้ลง
ใส่ข้าวคั่วพี่น้อง
โอ้ เอาทั้งนี้ไปออกทั้งนั้นนั่น
เออมีลายบอลเข่าอยู่ ใส่น้ำปลา นี่พี่น้องขาดบ่ได้ เพีย ป้าเพียก็คือใส่ไปเนาะ จังหวัดสิบคม ใส่เป็นนัว เป็นนัวใส่หน่อยหนึ่ง พอ
ทำไมนวดหน่อยวะ
นัวหน่อย
มันได้ลูกไก่นะกาหลักกิน
เออ ผักหอม ตอนนี้สวิวกะซอยอันพักแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้องก็สิคารุนใส่กันแล้วบัดนี้ ป้าหลายเลย บคมกะซื้อบีมาเลยพี่น้อง กากะห้องไก่น้อยปบแล้ว ไก่น้อยมาหากิน ชิมก่อน ชิมตัวซุปเลยแหละ แซ่บ
เป็นมึงบ่
มาเด้อพี่น้อง
ไม่ยังระวัง
ลาบซีดแล้วก็มีซุกเล็กนะพี่น้องผู้ใดจึงคืนอยู่
เหนียวมันฮอด
บ่ต้องเพิ่นกินพี่น้อง มาเด้อมาเด้อลาบซีดแล้วเลย อีพ่อเพิ่นจะขึ้นมากินน้ำลังเพิ่นยังอูดหนูอยู่พี่น้อง
กินมาโบ้เพิ่น
สบายดี FC ทุกท่านเด้อเนาะมากินข้าวนำกัน
ข้าวกินน้ำนำกันเนี่ย คุยเมาแหย่งไปสอดปลามาพ่อลาบซีดเพิ่นกินนะเพิ่นแล้ว บุรีนาแล้ว
ซึ
ไก่ผูซองโตนี่บ่ได้มีแต่เสียง
รีบลงเนาะ
แซ่บ กินแต่ปลาคูเมอร์แล้วกินซีนเนี่ยเบื่อเนาะ
กินข้าวเลยมั้ง
อดบ่
ไม่กินแต่เพอตัวนี้
ไม่แนวกิน
ต้องจะลองแบบ
หาของอยู่ของกิน
ผมจะบอก
ทำเลย
ลายมือแล้วบ่ต้องผมมีแนวกินพี่น้องพาเพิ่นไปกินแต่ลวกหมี่ สิขาไก่ให้กินก็สิได้ไก่พี่น้องไม่แต่ไก่ไม่ผัก
คนหิวก็ยามันเนาะ มันกำลังสีไข่ไก่ก่อน
เนื้อต้มแซ่บ
มาเลย จะแม่งงาม ช่องตัวผู้นี่มันไปทางไหน
กินเนี่ยเป็นอะไร
ใส่หัวเทียมบ่
ตกพี่
มันมีอันนั้นเนาะเผ็ดดิบ
นี่อยู่นะ
เอาไป
เอาให้ข้าม
หลังจากที่สบิวก็กินข้าวอิ่มเนาะพี่น้องแต่ญาติๆสบิวเพิ่นก็ยังบ่ทันได้อิ่มเนาะแต่สบิวสิมาผ่าหมักโมพี่น้อง อ๋อ
ลูกขักอะไร
นี่พี่น้อง
บ่อิ่มได้ เป็นเดือนลงไปกินหลับสิ้นมันยาง่ายเลย
เพิ่งกันพ่อเนาะ
คนมันหิวเนาะ
พอจะต้มหมี่มือ
มันนอกของหน้าเฮา
เมื่อวานก็กินต้มหมี่
ปลาโทมันบ่แม่นถึกๆแพงอะแท้90ผู้โลนึงคุมื้อนี่ เกือบเข้า400เลยพี่น้องเอ้ย
กินดอก
ฮะ กินได้ซ้อมอยู่
ซ้อมอยู่พี่น้อง
แล้วคือมาอีกนี่แหละ <laughs> มาอีกกระซอบอยู่
มาอีกมากได้หมักโม ในส่วนมันยังหลักประหลักครบรถ
ไม่เลย
ไปครบแตกปกแล้วมันเห็ด
แกงชุกเจาะคือจักเบิด
มองเอาเลย
บ่เอาของหมูนี่ล่ะหมูปลูกไอ้ก็กิน
เบิ้งเราแบบแล้วมันบ่มีตัวแดงตัวแดงมันน้อยวาง
ปิดหลังสิจะพ่อแรกกินจนเบิดแล้วจึงเอาไห้มันก็บ่กินแล เอาแต่กาบมัน
มัน ลูกจักกันใส่เนาะ
บ่กินแตงโม
แต่กาบบ่กินได้ของโมซื้อของโมบ่ได้ซื้อ
แดงคักลีพี่น้อง หลังจากกินข้าวยาแล้วคนก็ที่ กินของหวานน้ำลังเนาะ
<coughs> นี่ยังมันยาเถื่อเลย เอื้อมก็เอื้อมอยู่ที่บอกพูดเด้อมันนี่เด้อ
แห้งขากบาดนี่ <laughs>
มา
กิน จนเลอะเลยพี่น้องเอ้ย
หลังจากที่สบิวกับพาพี่พาน้องพา FC ทุกๆท่านเนาะกินข้าวกับอิ่มไปที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง มาสบิวกับบ่กินข้าวอีกแล้วพี่น้องเอ้ยขู่มันตายแล้วเมื่อวานเมื่อซืนนี่อีพ่อเฮากับจูดมันเนาะ ตัวนี้ก็เริ่มเหงาอีกแล้วพี่น้องเอายาให้กินกะกินเลยเนาะ แต่อีต้นมันพี่น้องยังแต่3โตแล้วยังกินอยู่ แต่ตัวนี้บ่กินข้าวเลยพี่น้อง บ่ตอกไปขี่รถจักรมารถจักรในเฮืออะไรพี่น้องเพิ่นแปลงแล้วเพิ่นขี่มา อันนี้ก็สิเป็นไก่สบิวเนาะ โหยข้าวให้มาแล้วอย่ามันไปวนมายันมาครบมันก็เลยโหยให้มันกิน FC สบิวว่าต้มสู่กินแน่ว่ะสบิวก็ อยากต้มอยู่พี่น้องเพราะว่ามันก็ ไข่แน่ผักแน่เนาะมันก็งามสิได้นะพี่น้องสบิวสิพาพี่พาน้องหลังจากที่เบิ่งไก่แล้วก็มาเบิ่งไก่ที่ผักเนาะพี่น้องสบิวคิดว่ามันเบาะเลยพี่น้องมันห้องสบิวสิมาเบิ่งเนาะ แม่นนะบ่ นี่เด้พี่น้องนี่ นี่ กิ๊บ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 เด้พี่น้อง มันอยู่ในป่านี่แหละอีพ่อเว้าแม่นอลีเบาะเบิดละพี่น้อง จักโตเด้อันนี้ เลยบอลมันไข่ก็ได้พี่น้อง ขาวๆอันนั้นนี่ฮะ ไก่เบาะอีแล้วนี่ นี่พี่น้องเฮากะเบาะตาแพงอะไรพี่น้องนี่ กิ๊ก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  สบิวก็ยังบ่ฮู้เนาะพี่น้องว่าได้จากแม่นะได้จากโตเนาะเพราะว่าแม่เพิ่นออกไปกินข้าวอยู่นอกพู้น เพิ่นไล่ออกมานำแม่เพิ่น ผู้เพิ่นซอดมาพี่น้อง แม่หนึ่งยังผักพี่น้องผู้แหละผู้บอลอันปุ่มมัน ปุ่มไม้ที่ว่าอีผอเราหานลงหั่นแหละเนาะ มันไปไข่นะหันพี่น้อง ยังอีกแม่หนึ่งยังบ่ทันได้ออกเนาะแต่ตัวนี้ออกแล้วแต่สบิวก็ยังบ่ทันได้ฮู้เนาะว่าได้จักโตเพราะว่า มันหมุนเข้ากองอัน กองปลายไม้นี่พี่น้องมันหาบ่เห็น สำหรับคลิปที่ว่าพาพี่พาน้องได้กินอาหารดีเนาะอาหารเกิดแหละเนาะพี่น้องก็ขอบุญขอบคุณ อ้ายเพิ่นหลายๆที่เพิ่นซื้อของกินให้ในมื้อนี้เนาะ แล้วก็สบิวก็ขออวยพรให้ทุกๆท่านอีกครั้งเนาะว่าให้มื้อนี้ก็เดือนนี้ก็เป็นเดือนแห่งความฮักค่ะแหละพี่น้องก็ขอให้ทุกๆท่านจง ฮักกันไปนานๆเด้อ นี่พี่น้อง กุ๊ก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  สำหรับคลิปนี้สบิวก็สิขอจบคลิปเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สบิวในเด้อเพื่อเป็นกำลังใจเนาะ เฮ็ดคลิปต่อๆไปขอบพระคุณทุกๆท่านเด้อ